สวัสดีนะครับพี่น้อง นี่ เสาร์นี้คลิปนี้นะครับเฮาก็มาเป็น EP นี้มานี่ครับพี่น้อง มาเก็บบักนาวนะครับ สำหรับ EP นี้สั้นๆอีกแล้วนะครับ พี่น้อง บักนาวในสวนเฮาเองนะครับ นี่ ดกเป็นตะไนพี่น้องเอ้ย สีเบิ่งความดกของมันนะ มุมเสยมุมเสยพี่น้องนี่ เสาร์นี้เราก็จะมาเก็บบักนาวกันนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งสวนบักนาวหน่อยๆนะครับ พอได้เก็บกินเก็บใส่เก็บขายนะครับพี่น้องพอได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะย่างเข้าไปเก็บบักนาวกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปครับ ไปเก็บบักนาวกัน
สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ มาพาพี่น้องเก็บบักนาวนะครับ เก็บ มะนาวเก็บมะนาวนะครับพี่น้องย่างไป เลือกต้นมัน งามๆก่อนพี่น้องหมุนเข้าในกลางป่ามัน นี่หน่วยแบบนี้นะครับนี่ใสๆเนี่ยเก็บได้หน่วยนี้ นี่ครับ นี่เปลือกมันจะใสๆนี่ครับพี่น้อง เราเคยเก็บได้ คือมันแก่นะครับพี่น้อง ไป เก็บมะนาวกันครับ นี่เห็นไหมอยู่ตามกับมีนะครับพี่น้อง โอ้ห้างหมดแดงทั้งหัวพี่น้องเลย ห้างหมดแดงทั้งหัวก็เป็นหมูห้างหมดแดง เกือบมันเจ็บตัวแต่เสาเลยพี่น้อง เอาไปต้นอื่น นี่ทั้งทีพี่น้อง เปลือกใสๆ บีบมันนิ่มๆจังหน่อยเปลือกใสๆกับเมียนพี่น้องเลย นี่จังซี่ เปลือกมันนิ่มๆเปลือกใสๆนิ่มๆกับเด็ดเลย โอ้หมดแดงกัดแล้วพี่น้องเลย นี่ก็เป็นผักเล่งเข็ดนะครับพี่น้องอันนี้ไปชิ้นหนึ่งเสียป่าได้นะครับพี่น้องแซ่บรสชาติมันๆนะครับ นี่มะนาวน้อยส่วนนี้เป็นมะนาวน้อยนะครับพี่น้องมะนาวน้อย ย่างทะลุไปทางพี่บัด เนี่ยนอนนี่นอนนึงเปลือกอยากเหลืองแล้ว อยาก <coughs> ตึงเต็มที่นะครับพี่น้อง นี่ ทางพี่โอ้ยเฮ้ยดกเป็นหวดเบิ่งเด้พี่น้องมีแต่บักนาว เอานี่บักใหญ่ มดแดงก็หลายพี่น้องเอ้ย มาคูเอาอยู่นี่ล่ะพอได้ ก้อยก็ได้ไข่มดแดง คุณยายเรามาขูมดแดงในป่าบักนาว พอมาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แซมพ่อบ้านอินดี้เนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับช่วงนี้เป็นยังเป็น EP พิเศษ กลับมาเยี่ยมยามบ้านอยู่ยโสนะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังหาของไปกิน หาบักนาวหาบักม่วง นะครับ ตรงไปกินอยู่พุ่นละ หม่องถิ่นฐานหม่องที่เราเฮ็ดงานพุ่นละพี่น้องเอ้ย กลับไปสู่กันทำงานก็ต้องหาของไปกินครับมาบ้านโดนๆก็ได้ มีบักนาวก็เก็บบักนาวมีบักม่วงก็เก็บบักม่วงนะครับพี่น้อง ถ้ามีหยังในสวนในหัวก็เก็บเอานะครับ ได้แล้วพอได้กิน กินเหลือกินเท่ากับขายนะครับพี่น้อง ทุกอย่างที่ปลูกอยู่ทุ่งนานี่ก็ได้หน่อไม้เนี่ย ก็มีนะครับมีแต่งองามคือกันหน่อไม้ นี่มันต้องย่างบูเข้าไปนี่พี่น้องน้ำไหล มันเกาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนทางย่าง ย่างอ้อมไปเขาอีกทางหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เก็บหน่วยนี่สองหน่วยนี่ก่อนนี่เห็นเหลี่ยมนี่เห็นบ่นี่ งามนี่ เห็นบ่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเปลี่ยนฟังพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยอ้อมมาอีกทางหนึ่งกันนะครับนี่ นี่ยุ่นต่ำนะพี่น้องบักแนวด้วยงามๆเลยค่ะบอก นี่เห็นไหมพี่น้อง หน่วยเกี่ยงหน่วยงาม เปียกใสๆ นะครับนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ มันเปลือกใสๆนิ่มๆอย่างที่แล้ว เขาก็เริ่มเก็บได้นะครับพี่น้อง นี่เห็นไหมมันตึงๆต้องเบิ่งว่าผิวของบักนาวนะครับนี่เบิ่งผิวมันว่า มันเรียบมันเนียนนะครับพี่น้องแล้วก็หน่วยมันเริ่มมีแบบนิ่มๆนิดหน่อย ก็เก็บเลยครับพี่น้องเป็นงามๆทางนี้ทางใต้ ได้หมุนได้หลอดมากพี่น้องเลย ได้หลอดไต่ปลามันมา สวนบักนาวนี่ก็เป็นสวนน้อยๆนะครับพี่น้องปลูกเอง กินเอง เหลือก็ขายนะครับ พื้นที่ตั้งก็อยู่โคกสำเลนะครับอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องโอ้นั่นนี่มันเป็นแมงเพราะว่าเด็ดถิ่มนะครับ เด็ดถิ่มเป็นแมง ค่อยไต่ไปพี่น้องนี่ ยุ่มต่ำ มาแต่เอาสูงนะครับบักนาวอยู่นี่ ต้นพอเพียง ถ่วมหัวนี่แหละครับพี่น้อง นี่เห็นไหมนี่หน่วยเกียงงาม ไปผ้าเขียวมากมาพี่น้องสาวนี่กินยังก็ไม่ได้ ก็เลยมาถ่ายคลิปเก็บบักม่วงเก็บบักนาวเก็บ ผลไม้รากไม้ของเฮานี่แหละครับพี่น้อง วันนี้เบิ่งผลผลิตของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับอยู่บ้านนอก มีสวนนะครับ เปียกตัดมาทางฝั่งพี่น้องเอ้ยอู้ เยอะหน่วยงามๆเปียกให้ใส่ ดกเป็นหวด เบิ่งห่างอยู่น้ำงามใหม่ก็มีเพียเป็นหน่วยบักใหญ่ๆ ก็โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักนาวนะครับมาเบิ่งสวนบักนาวมาชมสวน มาเก็บบักนาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวนมาเก็บบักนาวนะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับพี่น้องนี่โผล่ขึ้นมาอีกเทื่อนึง ท่ามกลางต้นบักนาว นะครับนี่ก็มีแก้วมังกรน้ำแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องพอดีกินเฮือนปลูกไว้พอได้กิน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับกับ คลิปนี้มื้อนี้ของแซมพ่อบ้านอินดี้พาพี่น้องมาเก็บบักนาว นะครับ มาเก็บบักนาวในสวนของเราอยู่โคกสำเลนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับพี่น้องไว้พ้อกันในก็คลิปหน้า EP หน้านะครับกับช่องแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel นะครับพี่น้องเอ้ย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ